เอาละค่ะ เราก็กลับมาพบกันใน Break สุดท้ายของวันนี้แล้ว
ใช่แล้ว
ใช่
เย่
เมื่อ Break แรก
อืม
ที่เราได้ค้างเพื่อนๆเอาไว้เกี่ยวกับวิธีการประหยัดไฟ
เออ ใช่ใช่
อ่ะแกประหยัดไฟหน่อยสิ
ประหยัดไฟเหรอ
เหมือนฉันเลย
ย
ยัง
ยัง
ัง กล้าเนาะกล้าเล่นมากเลยอ่ะ
ต้องให้อ้างตลอดอ่ะ ไม่งั้นวิ่ง
ก็
นางดีดอะ
เวลา ใช้ไฟเสร็จก็ปิดซะ เหมือนพอสมมติว่าเราใช้ห้องนี้เสร็จ
อ่า
ทำอะไรเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ไปใช้ห้องอื่นต่อ
เรามายับปิดก่อนปิดก่อนปิดห้องนั้นแล้วก็ค่อยไปเปิดห้องใหม
เอาไปก่อน
ไม่ปิดห้องนั้นแต่ไม่ได้ปิดไฟปิดประตูห้อง
่ ปิดไฟห้องนั้นปิดไฟใส่ก่อนจะเข้าห้องนอน
โอเค ไปก่อนจะเข้าห้องนอนคิดถึงไหมนะไอ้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 
คิดถึงไหมนะ อ๋อ
มันเวอ
มันมากมันมากมันมากนะจุดนี้
ร์ เข้าแฟนเพจเราจริงๆ อยากพักแล้วอ่ะ
เออ
เยอะละเยอะ
ขายของดีกว่าค่ะ
เข้าสู่ช่วงขายของนะคะ
วันนี้นะคะ
เรามีโปรโมชั่นดีโปรโมชั่นเด็ดนะคะใช่ใช่
ใช่แล้ว
ใครอ่ะ
มาดูแฟนเพจดีกว่า
ใครอ่ะ
ไม่มีใครว่าถ้าไม่พูดอะพี่ฟ้าจริงๆ
ไม่ระหว่างรอน้องไง
ใครแอบไปเที่ยวทะเลมายกมือขึ้น
ไม่ฉันไม่เกี่ยวฉันไม่ไปฉันยกว่าฉันไม่ได้ไป
ไม่ใช่แก
แล้วยกทำไม
ไปเที่ยวทะเลกับ
ฉันไม่ได้ไป
ครอบครัวมา
อ๋อ
อ๋อน่าอิจฉา
ของฝาก
ของฝากเหรอ
เออ
หมดตั้งแต่เมื่อวาน
ไว้ที่ออฟฟิศแล้วก็หมดแล้ว
หมดแล้วนี่พี่ตอกว่ามาเที่ยวทะเลยามิวายต้องมีกีตาร์อะไรข้างกาย
เสียดาย
กีดา
มาด้วยนะคะนี่
ใช่แล้ว
เป็นสาวรมศิลปิน
เออ
อยู่ไหนก็ต้องมี
เข้าใส่เลือด
เจ้ากีตาร์
คีเตอร์
อุ้ย
เฮ้ย
ตกใจ
ตกใจ อุ้ยน่าตกใจ
รูปนี้ชนะราชอ่ะ กับพี่ตั้งกี้ทำไมกี้ทำไมฉันไม่เข้าใจ
นางเหมาะกับนางอิจฉามากๆเลยจริงๆตัวร้ายอ่ะ
น่ารักอ่ะ
อะไรเลย
นี่เดี๋ยวถ่ายรายการเสร็จพี่พลอยก็กลับไปโรงพยาบาลแล้วเนี่ย
เพราะว่าหนูเหมือนอาราเล่เหมือนตอนไหนนะ
เออ
ไม่
จะเหมือน
แวน
มีใครชมแกเลยนะ
พจมาน
ฉันชมเองอ่ะฉันชมอ่ะฉันชม
เปลี่ยนภาพค่ะเปลี่ยนค่ะ
เปลี่ยน
อะไรอ่ะ
ไม่อีกแล้วเบื่อหน้า
นี่ฉันมารอพี่ที่ทางช้างเผือกทุกวันเลยนะนี
ช้างเบื่อทุกวันเลยนะ
อย่าเพิ่งเบื่อหน้า
่
มารอพี่โกโบริ
คือแบบคิดถึงทุกคนไง
อ
ก็เลยส่ง
เปืลี่ยนเบื่อแล้ว
ม
เปลี่ยนแล้วพอแล้วเบื่อหน้า
เปลี่ยน
ทำไมเบื่อไม่รู้
ไม่เรามีอีกเพจนึงคือเพจแตกมันโชว์
ไม่ ทำไมเบื่อฉันเร็ว อ๋อแล้วโชว์รูปแค่
ไม่มี
ไม่มี
นี้เองเหรอ
ไม่พอแล้วเก็บไว้
รู้จัก เก็บไว้
อยากรู้ก็
ก่อน
ก่อน
ไปดูที่เพจเองจ้า
ใช
ใช
ใช่ไหม
่
่
เขาบอกไม่อยากรู้
อยากสิไปเลย
ทำแบบปากเสียเดี๋ยวไล่ออกจริงๆ
เพจ แตกมันโชว์ของเราเนาะก็มีไว้อัปเดตคลิปย้อนหลังตามไปดูได้นะคะ
ใช่
แล้วเพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีคลิปดีคลิปเด็ดหรือว่าอยากจะแนะนำติชมอะไรพวกเรานะคะ ส่งมาได้ที่หน้า Facebook Fanpage Be Elegance และแตกมันโชว์ค่ะ
ใช่แล
ตามมาเล้ย
วก็เข้ามาพูดคุยกับพวกเราได้นะคะ แล้วก็วันนี้นะต้องขอขอบคุณสถานที่สวยๆ
อืม
นั่นก็คือ ร้านบ้านตากอากาศ เย้ ขอบคุณมากค่ะ
เย่
เฮ้ยอย่าเพิ่งสิแล้ววันนี้จะร้องเพลงอะไรกัน
เออ
ขอบคุณสถานที่เรียบร้อยแล้ววันนี้เราจะร้อง
บรรยากาศสบายๆแล้วร้องเพลงสบาย
อ่า
เออ
สบายเหรอที่เราเลือกมาเนี่ย
ๆร้องไห้กันเลย
สบาย
คนเดียว
คิดดูแบบ
สบา
อยาก
ย
ไม่ใช่
เอ้ย
ร้องเพลงเนี้ย
ไม่ใช่เหรอ
อยากร้องเพลงเนี้ย
มุกอย่าต่อได้ปะ
เดี๋ยวอยาก
เออ
สนใจหน่อย
โอเค
โอเค
อยากร้องเพลงกลัว
อ่ะค่ะ กลัวอะไร
กลัวพี่พลอย
ทำไมอ่ะ
ไม่อ่ะ
อ๋อ
นางไม่
พี่พลอยน่ากลัว
ฉันพานางไปฉีดยาแล้วจริงๆ
ฉันร้องไห้ก่อนเลยได้ป่ะเพลงเนี้ย
อยากรีบร้องแล้วรีบพาพี่พลอยกลับโรงพยาบาลแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
จริงเหรอแต่เมื่อเช้าฉันพานางไปฉีดยาแล้วจริงๆ
เออ
นี่พยาบาลตามตัวอยู่เนี่ย
นะ เอาเหรอโอเค
ต้องรีบวิ่งวุ่นเลยอ่ะเออร้องเพลง
งั้นร้องเพลงกันดีกว่าไหม
งั้นเพลงกลัวดีกว่า
กันดีกว่า
โ
เนาะ
กลัว
อเคค่ะ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณสถานที่สวยๆนะคะ นั่นก็คือร้านบ้านตากอากาศที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้พวกเราได้ถ่ายทำในวันนี้ค่ะ
เย้เย้เย้
เย้
ฝากสถานที่ขอบคุณสถานที่เรียบร้อยไงแต่เราจะร้องเพลงอะไร
อะไร อีกแล้ว
เพลงอะไรอ่
กัน
เออ
ะ
เพลงไม่มีใครคิดเพลงมาเลยเหรอ
เพลงอะไรดีอ่ะ
บรรยากาศแบบนี้ต้องร้องเพลงอะไรกลัว
กลัว
ไม่กลัวอะไร
กลัวพี่พลอย
กลัวพี่พลอยทำไมต้องกลัวฉันน่ะ
ดูหน้าสิ
พี่พลอยน่ากลัว
พี่พลอยน่ากลัว
นางฉีดยาแล้วจริงๆนะฉันพาไปเมื่อเช้า
ฉีดอ่ะ
งั้นเรารีบร้องดีไหม
เราร้องเถอะ
โอ้รีบร้องดี
ใช่ไหม
จะได้ไปด้วยกัน
กว่าโอเคงั้นเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ไปฟังกันเลย
เออ
จมอยู่กับตัวเองติดอยู่กับเวลา ทำไมเธอไม่มาเธอหายไปนานเหลือเกินยังมีคนที่คอยอยู่วันและคืนเฝ้ามองเมื่อใครทำให้เธอห่างเหิน ผ่านไปแต่ละวัน ก็ยังหวั่นในใจ ว่ามันเกิดอะไร รักที่เธอให้มา เธอยังรักฉันหรือเปล่าเธอมีใครสำคัญกว่าเพียงแค่ คิดยังปวดร้าวเพราะว่าใจ กลัว กลัวว่าเธอจะทิ้งกันจากไป ลืมคนที่เคยบอกรักกัน ลืมทุกๆอย่างมันอ่อนล้าและสับสน ทำยังไง บอกกับเธอยังไง ความอึดอัดในใจ ที่ฉันทนมาตั้งนาน ดีที่คอยห่วงนะมันไปยิ่งไกลห่างเพียง น้ำตาก็ไหลหัวใจ กลัวกลัวเธอจะทิ้งกันจากไป ลืมคนที่เคยบอกรักกัน ลืมทุกๆอย่าง มันอ่อนล้าและสับสนอ่อนล้าและสับสน
หนีดีกว่ากลัวเจ๊
เออไปละ
อย่า